นี่คือขบวนแรก นะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลเวียงการค่อยๆจัดแถวชิดแถวขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าเป็นแถวยาวขบวนยาว นะครับ เป็นขบวน รักประเทศไทย เคลื่อนเข้ามา นะครับ มาละขบวนแห่ลูกแก้วนะครับ ม้าก็เต้นไปตามจังหวะของ ม่วนงันสั่นเล้ากันเข้ามาแล้วนะครับ เป็นภาพที่ก็ มาได้ง่ายๆนะครับถ้าบ่มีงานดีๆก็จะอี้ เพราะฉะนั้นเก็บภาพบรรยากาศงานของเราแล้วบ่ได้ลืมครับกดแชร์ออกไป เพื่อจะได้เผยแพร่กิจกรรมดีๆงานประเพณีแห่แค่หลวงอำเภอบ้านโฮ่งของเรา นะครับ คือคนที่เพิ่งมาได้มาได้อ่านกันตัวครับ แล้วก็มีขบวนรถเนี่ยที่ประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงาม เคลื่อนเข้ามาภายในบริเวณสนามของเราครับโอ้โหรถงามขนาดเลยครับตกแต่งออกมา